อ้าว ไปเปิดก๊อกน้ำเองอีกแล้วค่ะนะ ดู น้องดาวหาตังมาไว้เสียค่าน้ำด้วยนะครับ เอาเปิดได้แล้ว หยิบสายยางกินเองครับ โอ้โห
หนูดาวมีสติกเกอร์หลายแล้วนะครับ โดยพิมพ์ไปว่าช้างพลายดาวมงคล แล้วกดไปตรงคำว่า Creator ครับ ก็จะเห็นสติกเกอร์ของหนูดาวปรากฏขึ้นมา สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับทำอะไรอยู่อาบน้ำแป๊บ
สวัสดีค่ะ ทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะ เป็นแก้วของหมูดาวค่ะ มี2แบบ2ลายนะคะ สนใจทักเข้ามาได้ที่เพจ พลายดาวมงคล หรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำ 0801736 082 ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาอยู่กับเราช่องช้างพลายดาวมงคล และดาวเคียงเดือนแฟมิลี่นะคะ วันนี้น้องดาวไม่ได้ไปทำงานนะคะ วันนี้ส่วนพี่เดือนเรา ก็กำลังกลับมาจากไปรับของ จาก คุณบินบรรลือฤทธิ์นะคะ เพิ่งกลับมา โอ้ ดูหนังกับเพื่อบเลย วันนี้ หมูดาวไม่ได้ไปทำงานนะคะ วันนี้เป็นอิสระค่ะในคอก ดูค่ะ กินหญ้าอ่อน วันนี้ก็อร่อยสิครับ กินหญ้าอ่อนนะวันนี้ ตอนนี้น้องดาวเราอ้วนมากๆค่ะ อ้วนจนหาตัวเทียบไม่ติดแล้วค่ะนี่ อ้วนเกิน อ้วนเตี้ยลงขาหมดแล้วค่ะ ดูขาเขาค่ะ เป็นชั้นเป็นชั้นเลย สงสัยจะอร่อยค่ะหญ้าตัวนี้ มันเป็นหญ้าอ่อนที่เกี่ยวมาจาก ทุ่งนานะคะ ไม่ได้มียามีสารอะไรนะคะ หอม น้องดาวเรากินเก่งมากค่ะหญ้าตัวนี้กินดีมาก ไม่มีเพื่อนค่ะวันนี้ ไม่คึกเลยไม่มีเพื่อน เมื่อวานเราก็ให้น้องดาวเล่นสไลเดอร์ไปแล้วนะคะ คลายร้อนค่ะ คลายเครียดด้วย ทำอะไรครับ กินหญ้าสิครับ ชิวๆไม่มีใครแย่งหมูดาวบอก ไปไหนครับ เดินเพื่อจะหาเพื่อนนะคะ แต่ไม่มีเพื่อนค่ะ ทำไมครับ เดินวนไปวนมาเลยครับ ช่วงนี้ก็ FC ก็ระวังโควิดด้วยนะคะ ช่วงนี้แล้วโควิดได้ยินข่าวว่ามาละลอกสองนะคะ มา ก็ กาดจะตกนะคะ ใส่แมสใส่อะไรเวลา ออกนอกบ้านด้วยนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ FC ทุกท่านค่ะ หมูดาวเป็นห่วงนะครับ ทำอะไรครับ จะเอาเก้าอี้ไปนั่งเหรอลูก นั่งไม่ได้ ดาว เอา ถอยเลย นี่ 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 ขโมยเก้าอี้ค่ะ ขโมยเก้าอี้ น้องดาวจะขโมยเก้าอี้ไปนั่งแล้วค่ะ ประกวดความอ้วน สงสัยหมูดาวจะได้ที่หนึ่งแล้วค่ะนี่ช้างเด็ก อ้วนเกิน แน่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 ทำเล่นครับเล่นครับ เล่นครับเล่นเล่นไม่ได้ครับ หนูเห็นอะไรเป็นของเล่นหมดเลยนะอ้วน ไปเลย ไม่ให้เล่นแล้ว อ้าว ไปเปิดก๊อกน้ำเองอีกแล้วค่ะนะ ดู น้องดาวหาตังมาไว้เสียค่าน้ำด้วยนะครับ เอาเปิดได้แล้ว หยิบสายยางกินเองครับ โอ้โห นักเลงมากครับอ้วน สุดยอด โอ้โห ค่าน้ำให้ใครจ่ายครับ ถ้าจะเปิดทั้งวันแบบนี้ ฮะ
ห้ามดึงมา
กินดีๆนะครับ
ห้ามไปเล่นนี่ ไปเล่นอะไรได้บ้าง มันไม่เล่นเยอะ
กินดีๆครับอย่าเล่นครับ โอ้โหถอยตูดมาตำกล้องเลยครับโอ้โหชนกล้องเข้าอย่างจัง โอ้ดูหนังเขานะคะไม่มีตรงไหนย่นเลยค่ะ ตึงแล้วค่ะท้องจะแตกแล้วนี่ ท้องจะแตกแล้วค่ะนี่ โอ้โหกินเยอะขนาดนี้สงสัยพุงกลางท้องแตกค่ะ
แม่นแล้วอันนั้นกินหยาแล้วไปกินอันนี้เนาะ แล้วมาเล่นเฮ้ย
กินหญ้าแล้วก็ไปกินน้ำ กินน้ำเสร็จก็ไปกินหญ้าโอ้โหชีวิตอยู่กับหญ้ากับน้ำทั้งวันนะอ้วน
ไม่ใช่กินแล้วก็นอนเล่นกินนอนเล่น
โอ้
ชีวิตทำงานด้วย
กินเล่นนอน
ทำงานด้วยฮะ
ทำงานไหม
เวลาทำงาน
ไม่ได้ไปทำงานหลายวันแล้วครับ ผมขาดงานหลายวันครับเขาจะไล่ผมออกอยู่แล้วครับ ไม่รู้ว่าลูกขี้เกียจหรือคุณพ่อขี้เกียจนะคะไม่ไปทำงานนี่ สงสัยทั้งพ่อทั้งลูกมั้งนี่ เดี๋ยวโดนเขาไล่ออกจนได้เลยนี่
FC มาหาเองลูก ตอนนี้ FC มาบ้านเองแล้ว
ก็มาหาที่บ้านเลยนะคะ FC ช่วงนี้น้องดาวไม่ค่อยได้ไปทำงานนะคะ
ฤดูฝนด้วย
เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนนะคะหมูดาวอยู่ที่บ้านรอรับ
เฮ้ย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 
FC อยู่ที่บ้านนะคะโอ้ยตัวแตก
เปิดประตูให้ยังมัน กินยาไปกินยาไปกินยา
โอ้ยผู้ใดตดคือเหม็นแถะ <laughs> ใครบอกว่าตดหมูดาวหอมเชิญมาดมได้ที่บ้าน
แม่ ทำไม
อ้าวแล้วค่าน้ำแม่ล่ะใครจะจ่าย
มันบ่ไหล ดูแม่ดึงสายยางมาเดี๋ยวจะทำภาพเลยนะน้ำไม่ไหล จะจับภาพทางนี้
น้ำ
ที่มาทางฝั่งนี้เนี่ย นี่มาอยู่กับพ่อนี่
เสียงดูดน้ำดูค่ะเสียงดูดน้ำ
น้ำไม่ไหลมันจะทำยังไงให้เรา
ฉลาดเหมือนกันแค่ลูกชายเรา ทำไงครับน้ำไม่ไหลครับ ดูดยังไงก็ไม่ไหลอ้วนทำไง ฮะ พยายามจะกินน้ำกับสายยางค่ะ ไปเลยค่ะ
เปิดน้ำ
นะ พอเรามาทางนี้หนูก็ไปทางนู้น ใคร
แม่ต้องไปจับกล้องฝั่งโน้น
เรามาดูฝั่งนี้กันนะคะฝั่งที่หมูดาวจะกินน้ำค่ะ
มันไม่มีน้ำ
แต่ว่าตอนนี้หมูดาวเรา อันนี้ค่ะ
มา
ปรากฏว่า
มา
ขโมยสายยางไปเล่นค่ะ
นี่ ตีสนอ
เดี๋ยวโดนคุณพ่อทำโทษ
ตีบ่อยตีหลายคนอยู่เลย
ไม่ยอมค่ะไม่มีน้ำน้ำไม่ไหลไม่ยอม
ยกขา
ดูค่ะ
ยกขานี่ไง นั่นดื้อที่ได้นี่
คนดื้อเดี๋ยวก็โดนคุณพ่อตี
เปิดมาทำไมเปิดมันไม่มีสายยางกิน เอาเปิดแล้วเอา เปิด เอาพี่มองน้ำไหลอีก แม่ดูอุ้ยดูมากเลยแม่ดู
รู้ด้วยค่ะว่าตรงไหนน้ำไหล เอาไปให้หน่อย
เปิดตรงนู้นมากินตรงนี้
โอ้โห ต่อไปเปิดข้างล่างน้ำคงจะไหลลงมาจากข้างบนแล้วค่ะต่อไป
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
จะเกิดศึกชักเขย่อ <laughs> ระหว่างพ่อกับลูกขึ้นแล้วค่ะ
ไม่ได้เอง ปิดไว้ก่อน หาน้ำเดือนนี้มันพักกันเด้อ
ตีตูดสักบึบ ดูค่ะ อุ้ยมีขนงอกไม่ใช่ เศษอ้อยที่หมูดาว
ไม่เล่นมองทางออกได้บัดนี้เล่นไปเล่นมาเปิดประตูออกได้บัดนี้
ผุ นแข้งข้อ แข้งข้อแรงแงแรงแงโกรธแล้วครับ โมโหให้คุณพ่อแล้วครับไม่ให้เล่นน้ำครับ ดูค่ะ
อย่าเปิดมองนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
เอา
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
เปิดไม่อยากหลัง
ตรงนี้ใช่ไหมครับ ดีนะคะที่คุณพ่อเอาเชือกที่เรามัดไว้ฝั่งนี้นะคะถ้าเกิดอยู่ฝั่งหมูดาวหมูดาวก็จะเอาปากดึงแล้วก็จะหลุดได้ค่ะ
อย่าเปิดแม่ ดู นี่จะได้เห็นวิธีการเปิดเขา เฮ้ย
เนี่ยถ้าไม่ได้มัดเชือกนะคะคงหลุดไปแล้วล่ะค่ะ
ไป
อร่อยไหมเหล็กนี่
เฮ้ย
มันอร่อยมากใช่ไหม
อีกไม่เลี้ยวได้ป่ะนี่ เฮ้ย ง่าหักบ่ มาแล้วมา
นั่น
นี่ผมเปิดมาเนี่ย
แต่ไปกินหญ้าดีกว่าลูกกินหญ้าดีกว่า กินหญ้าดีกว่าครับ
น่ารักจังเลย ไอ้ดาวขี้ดื้อ
รักจนตายเลยน่ารักจังเลยเขาบอก
มาตีเขาว่าอย่างนี้น่ารักจังเลยไอ้ดาวขี้ดื้อ
ดื้อจริงไหมลูก หนูดื้อไหม โอ้ยเบาๆบ้างแค่นั้นก็อ้วนแล้ว ทำอะไรครับ หนูจะไปไหนครับวันนี้เงียบมากค่ะ
งานนั่น
บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก
ทำงาน
เดี๋ยวหักนะลูกเดี๋ยวเหล็กหักนะลูกไม่ต้องกลัวงาหนูหักกลัวเหล็กหัก ทำอะไรครับ
ฝนมาก
ฝนจริงๆหรือสันไทยมันโดนแดดอ่ะ ฝนตกใช่ไหม ดาวดาวดาวครับขอเสียงหน่อยครับ
ผ้าทับเล็บเลย
ทำอะไรแบบนั้นถ้าออกไม่ได้ล่ะจะไปเอาเครื่องตัดเหล็กที่ไหนครับ ไปเอาเครื่องตัดเหล็กที่ไหนครับน้องดาว แม่แม่ FC บอกว่าวันนี้งดให้หมูดาวเล่นสไลเดอร์1 วัน เดี๋ยววันหลังแล้วก็ให้เล่นใหม่ ทำอะไรครับแบบนั้นทำอะไรครับ คันใช่ไหมครับ ทำอะไรครับหนูทำอะไรครับ กินหญ้าสิครับวันนี้ อากาศเย็นสบายชื่นใจ วันนี้หนูนอนเวนโอ้นอนเวนพะนะ หนูนอนตอนกลางวันไม่ลูกนอนเวน ต้องขอโทษ FC ด้วยนะคะโอ้
นอนเว้นก็นอนเว้นไปด้วย
นอนเวนก็นอนเวนไปโลดครับบอก กลางวันช่วงนี้หมูดาวไม่ค่อยนอนนะคะ เพราะว่าโตเลยค่ะดู โตไม่โตก็ดูขาค่ะ ขาแม่แม่ FC 4 คน จะเท่ากับขาหมูดาว ตัวหนึ่งไหมนี่ จะเท่ากับขาหมูดาวข้างหนึ่งไหมนี่ดูค่ะ โอ้โห ดูค่ะ อือหือ ไปนะคะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ให้เราช่องช้างพลายดาวมงคล และดาวเคียงเดือนแฟมิลี่ด้วยนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจของพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ